จังหวัดเพชรบูรณ์เร่งขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ของรัฐบาล ที่ห้องประชุมหนึ่งศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์นายกฤษคงเมืองปลัดจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อเร่งขับเคลื่อนและติดตามผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์การแก้ไขปัญหายาเสพติดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ของรัฐบาล แปด ยุทธศาสตร์ได้แก่การป้องกันกลุ่มผู้มีโอกาสไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดการแก้ไขปัญหาผู้เสพผู้ติดยาเสพติดการสร้างและพัฒนาระบบรองรับการคืนคนดีให้สังคมการควบคุมตัวยาและผู้ค้ายาเสพติดสร้างสภาพแวดล้อมเพื่อป้องกันปัญหายาเสพติดการมีส่วนร่วมภาคประชาชนและการบริหารจัดการอย่างบูรณาการที่ประชุมได้รายงานผลการดำเนินการในไตรมาสที่หนึ่งจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นไปตามเป้าหมายโดยจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นต้นแบบค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบำบัดรักษาผู้เสพผู้ติดตามมาตรฐานใหม่ซึ่งมีการคัดกรองผู้เสพผู้ติดเข้ารับการบำบัดโดยทีมแพทย์ซ้ำอีกครั้งและใช้กระบวนการระบบมาตรฐานใหม่ให้ครอบครัวเข้ามามีส่วนร่วมในการบำบัดพูดคุยปรึกษาปัญหาครอบครัวร่วมกันและให้ดูแลหลังจากออกจากค่ายนอกจากนี้ยังมีสถิติการจับกุมคดียาเสพติดจำนวน สามร้อยยี่สิบเก้า รายสูงสุดใน เก้า จังหวัดภาคเหนือตอนล่างนายกฤษคงเมืองปลัดจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่าขณะนี้มีกลุ่มมิจฉาชีพเข้าไปพบกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่แล้วอ้างชื่อปลัดจังหวัดเพชรบูรณ์ว่าสามารถช่วยเหลือผู้เสพผู้ติดยาเสพติดให้ไม่ต้องเข้าค่ายรับการบำบัดรักษาได้โดยให้โอนเงินไปธนาคารแห่งหนึ่งที่สาขาแม่ริมจึงขอเตือนให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อการหลอกลวงดังกล่าวล่าสุดสามารถจับกุมกลุ่มมิจฉาชีพรายนี้ได้แล้วโดยพบว่าเป็นเครือข่ายมาจากจังหวัดภาคเหนือตอนบน